นั่งนั่งนั่ง รอแป๊บนะ
ไม่นั่งได้ปะ
เอาไงคะ เอาไงคะ โอ้ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก
กับฉัน
นั่น โอมยังหอบเลย
ถ่ายรูปก่อนแล้วกัน
มียาดมไหม โอมยังหอบเลยพวกพี่ก็หอบ
ยิ้มแฉ่ง
ยิ้มใช่
โอน500
เฮ้ย โอน500ถ้ายิ้มแฉ่ง
ยิ้มแฉ่งโอน500เดี๋ยวมามุกโอน
มากัน เดี๋ยววันนี้เสาร์อาทิตย์นะเนาะ
วันไหนก็มาได้
มากเลย
ไม่ทำงาน ไปที่อื่นมาไม่ใช่เหรอมามุกอ่ะ
อุ้ย
ไปจำได้มามุกไปที่อื่นมา
ไปที่อื่นมา
ใช่ ก็ไปที่อื่นมาหาพี่โอมไง
อย่าดมดมอย่าดม
นี่มาในชุดหนังจระเข้
ชาลาล่า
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 ลาล่า ลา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 
เออ
ขอนั่ง ขอถ่ายรูปด้วย
ได้ค่ะ
จานว่าเจ้านายว่านะ
เฮ้ย
ฝั่งไหนยังไม่ได้
ฝั่งทนฝั่งทนยังไม่ได้ พี่โอมมองคอนอะไม่ดี พี่โอมเถิบเข้ามาหน่อยได้ปะ
โอ้ตั้งเลย
พี่โอมมาใกล้ๆหน่อย
อยู่นิ่งๆค่ะอยู่นิ่งๆพี่อ้อมเถิบเข้ามาหน่อยค่ะ
เถิบเข้ามาหน่อยได้ปะพี่โอม
ว่าหน่อยครับ
เขาบอก
อ๋อได้ครับ ตั้งไว้ ดีใจดีใจวันนี้
เรื่อง
เรื่อง
พูดให้ครบก่อน
ตั้งชื่อเรื่องยังดีใจอ่ะ
อะไรนะครับ
ตั้งชื่อเรื่องหรือยัง
ยังเลยครับ
บอกดิ บอก
มองหน้ากัน
เขายังไม่คุยฟุ้ง
มันจะสว่างขึ้นนะตาม
เอา เอาถอนหายใจทำไมอ่ะ
ดีใจวันนี้ดีใจ
อ๋อ
ก็แบบว่า มา หลายคนเลย อะไรนะครับ
เออ
กำลังเฮ็ดอย่างอยู่
ครับ
เดินหน้า
เดินไปไหนครับ อ๋อไป ต้องดึง
ดึง
ไป ขับมอเตอร์ไซค์มาตากแดด
จากขอนแก่นน่ะเหรอ
ไม่ได้ขอนแก่น เลยแบบว่า อะไรนะครับ คุยกันได้ครับไม่
ถ้าพี่โอมเรียกเราแล้วพวกหนูเรียกว่าอะไรแล้วพวกเราเรียกว่าอะไร
เป็นหนุ่มผิวเข้ม
อื
เป็นคนเข้มเข้ม
ม
เหมือนเมกาโน่
อืม
ทำให้ตาค้าง
ทำให้ใจสั่นปะ
ก็อยากเล่นอย่างนั้นอยู่
เอ๊ะ
เฮ้ย
กลัวแป๊ก
ร้านไหนอร่อยพี่นิว
บอกเลย
โอมร้านไหนอร่อย
กินข้าวเยอะ ที่อะไรนะครับ
ร้านไหนอร่อย
ร้านที่ไหนครับ
กาแฟร้านไหนอร่อยเขาถาม
ที่ไหนร้านอร่อย อุ้ยมีอร่อยหลายที่เลย
นะ
The Little White House
อ๋อ Little Warehouse ขึ้นเลยขึ้นสปอนเซอร์เลย
ไปเก็บค่าตัวกับเจ้าของร้าน
อะไรครับ
ไปเก็บค่าตัวกับเจ้าของร้าน
ค่าตัว ค่าตัวฟรี
เอ้ย
เฮ้ย
แลกเป็นขนมมา
อ๋อ
อยากช็อกโกแลตหน้านิ่ม อยากกินชานมไข่มุกอ่ะโทรถามเจ้าของร้าน
ช่วงนี้ผม
ช็อต feel
หมอสั่งลดน้ำตาล
โอ้ยเอา
เป็นเบาหวาน
โอ้โหช็อต feel อีกแล้ว
หวานไปเหรอหวานไปเหรอ
หมอคนไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
หมอคน
จริงไปตรวจสุขภาพมาหมอลดน้ำตาล
จริงเหรอ
จริงผม
จริงเหรอ
ไม่ได้หมอคนไหนหมอจริงๆ
รู้สึกยังไงคะที่ตอนที่หมอบอกว่าให้ลดอะรู้สึกยังไงกินต่อไป
ก็ต้องลดแหละครับ จะได้อยู่ด้วยกันนาน
อ่า
คิดอะไรขนาดนั้น
ไม่พี่โอมลดทางนี้เพิ่ม
ๆอายุยังเด็กอยู่ก็เลยแบบว่าต้องดูแลตัวเอง
ไม่ถึงพี่โอมเหรอ
เช่นกันทุกคนก็เช่นกัน
ใช่
ไม่ได้
พี่โอมไป
ชวนคุยสิ
2K หน่อยค่ะ
ไว้ทุกเคน
เริ่มคิดกันหรือยัง
ยัง
แลบลิ้นด้วยแลบลิ้น
เร็ว กระต่ายหน่อยกระต่าย
ตึงมาก เสื้อจระเข้ผมตึง
ก็ถอดไปสิคะ
ตึงก็ถอดไปเลย
อยากแบบลุกดูๆบ้าง
อย่าถอดเลยรู้แล้ว
ลุกดูดุ
ใช่ ทุกวันนี้พี่ผมแบบว่า หล่อทุกวันทุกวัน
อืม
สู้ไม่ได้หรอ
เป็นผู้จัดการ จริงนี่ไม่ใช่ชุดผมนะ
ชุดพี่นิว
คือพี่นิว
อ๋อนึกว่าชุดพี่นิว
อ๋อนึกว่าคือพี่นิว
นี่คือชุดออกจากบ้าน
เขาแซวพี่นิว
ไม่ได้แซว
เอ้ย
บอกหล่อดี
พี่นิวหยบเข้ามาหน่อย
ยังไม่ได้รูปพี่นิวอ่ะ
ยังไม่ได้รูปพี่นิว ยังไม่ได้รูปพี่นิวพี่นิวหยบเข้ามาหน่อย
พี่นิวไม่ถ่ายรูปกันเหรอ
นี่
ไหนขอท่าชาละวันหน่อยค่ะ
ค่าอะไรวะคิดเยอะ
นอนเหรอ ต้องนอนเหรอถ้าชาละวัน
ขอแบบว่าไปตัด PNG ไปแปะหัวผมได้ไหม
เฮ้ย
ได้รอ
ชอบไปอีก
รอผมเป็นตัวจระเข้
มาที
พี่อมชอบเหรอ
ชอบเลยแบบแกงๆกัน แล้วว่ารักกันจริง
อ่าได้
อ่าได้เดี๋ยวให้นักตัดต่อทำให้
หน้า ทวิตเตอร์แน่เลย
เดี๋ยวสั่งให้เตยไอเตยไปทำก่อน
ต่อไง
ตัดต่อตัดต่อ
ครับ สบายดีครับ
เจอกันอีกทีวันอะไรนะ
22
22
พารากอน
22
พี่นิวเลิกกี่โมงอ่ะ
เกิดไปลานหินแล้วไหมล่ะ
กำหนดการมันว่ายังไงนะเดี๋ยวก่อนน่าจะประมาณ4 โมงเย็น5 โมงเย็นน่ะประมาณนี้แหละ
ฮะ
6ไม่ใช่หรอที่บอกอ่ะอ้าวพี่นิ
6 เหรอ
เอ้า
ว
ไม่พี่จำไม่ได้พี่จำไม่ได้ต้องไปดู แต่ว่าถ้าจำคร่าวๆนะประมาณ5 โมงเย็นอะไรประมาณอย่างนี้แหละ
ไม่แล้วคือเราไปได้ใช่ปะ
ไปได้มันเป็นเหมือนกับเวทีก่อนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยเข้าไปดูข้างในเราก็รอเราก็ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยได้แหละ
อืม
แต่ว่าเราก็จะมีดูด้วยกัน
ได้ดูด้วยกันวันที่25เนาะ
25ค่ะ
แต่ว่ามีกิจกรรมของเขานิดหน่อยวันที่ 23อันนั้น
แล้ว 23อ่ะ
23มาไปร่วมกิจกรรมกับเขา
มันมี
แต่ไม่รู้ว่า sequence ยังไงเพราะว่าทีมงานทำงานอาจจะว่าวุ่นวายวุ่นวายหน่อย ก็จะเขินๆหน่อยนึกออกไหม
โอ้ย
ไอ้เบอร์เดย์นะครับ
ก็เดี๋ยวรอเขาหน่อยละกันเนาะแต่ว่าของเราอ่ะไปเต็มที่วันที่25ของเราเอง
อะไรนะครับได้เลยใช่ไหมครับ
อ่ะ
พยายามที่จะมีความยูนิคของแต่ละคน
อีกสัก 3 นาทีเนาะเดี๋ยวเราไปถอดเสื้อผ้า
ถอดตรงนี้ก็ได้อุ้ย
เปลี่ยนเสื้อผ้าคืนเขา
เปลี่ยนเสื้อผ้าเอาให้แบรนด์เดี๋ยวไปถ่ายภาพส่งแบรนด์นิดหน่อย
อ๋อ
อยากได้ไหมครับ ขาวจั๊วะ
เอาจัว
แสงมันได้จริงเหรอตรงนี้
ได้ ยังไม่ได้
ต้องเป็นอาศัยแต่งเอา พอหนักพอกันมันมืดแล้วด้วยแหละแล้วแสงพอมันไฟตกอย่างเงี้ย
โยงขอเลขหน่อย
ตอนเลขครับ
อยู่มึงก็ไปที่ ไม่เอาใหม่ละ
เอาเลขใหม่
ผสมกัน ไล่ชื่อเลยนับแล้วเนี่ย
เลขใหม่
คิดนานมาก
72
อ่า
เหมือนไอ้ไข่เลยนะครับ
เจ็ดต้องมา โย
ครับ
72ไม่มา
เล่นดิเล่นเลยเล่นเลย
เป็นเกียรติมากเลย มีครั้งต่อไปครับ 30 รอบเลยนะครับ
ฉันพยายามที่สุดแล้ว
ถอยจะไม่รู้จะถอย
โอ้ยดีใจครับดีใจ
เขาเป็นคนหล่อนะ
เอาแม่เอาเลย
พี่โอมสะกดคำว่า love หน่อย
Love
love สะกดยังไง
Oh baby
จบเลย
ช็อต feel ไหม
สะกดดิ
L
อ่ะ
No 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 นี่นี่ นี่ E
ไม่แล้ววีไปไหน
วีไปไหนล่ะ โอ้ยังไม่มีวีเลย
มัวแต่พะวงกับเนื้ออยู่ไง V
เออ
E
เออ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะที่ทำให้รู้จักคำว่ารัก
เฮ้ย
มันไม่ทันแล้ว
นี่แหละ รักกันก็ต้องอย่างนี้แหละ
รักกันก็ต้องช็อต
รักกันก็ต้องช็อต
ถ้ามันช็อตถ้ามันช็อตเหรอ
ต้องยิ้มแน่เลยพี่
พี่โอเมื่อไหร่จะ
ดาราท่านหนึ่ง
อัพคลิป TikTok อ่ะครับอัพคลิป TikTok ยัง
อะไรครับ
เต้นใส่ TikTok หน่อย
ตอบช่วงนี้มีอะไร
พี่โอม
อันนั้นคนดูเยอะนะ
ท่าทองซาวท่าทองซาว
พี่โอม
พี่โอขอ
ยังโอมยังโอม
นิ่งๆ 30
นับเลย30
ของผมขอนิ่งๆ30 วิ
การหายใจด้วย
บัตรลอยด้วยค่ะ
อ้าวเหรอไม่
นิ่งๆเท่ากับ ครบยังไม่ครบเลย
เขาบอกให้นิ่งไง
เหนื่อยอ่ะ
โอ้
แล้วที่เขาบอกว่าเบาๆ
อืม
ได้นะ ครบยางครบยางไป ครบแล้ว
อย่าลืมคลิป TikTok รอนะ
เดี๋ยวรอ
ยังโอมนะ
ยังโอ
อ๋อธาตุทองอะครับ
ต้อง
ใช่ใช่
เฮ้ย
สัญญาก่อน
ถ้าเต้นเดี๋ยวมามุกโอน 500
ชอบเลย ชอบเลยธาตุทอง
เอาเลขบัญชีทิ้งไว้เลย
เขาชอบให้เต้น 500เหรอ
เอ้ย
เต้น
ทำไม เจ๊อย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ย
เจ๊เก๋ เจ๊เก๋เจ๊เก๋ตลาดรัชดา
เดินวนเดินเวียน
2 นาทีครึ่ง
ครับ
2 นาทีครึ่ง
2 นาทีครึ่ง
อะไรนะ
คือคิดไม่ได้เลยเลย ลดเวลาบาดเจ็บ
นิ่งๆไม่ถึง
พี่นิวให้5 นาที500
ไม่ให้นาทีละ500
แล้วก็แบ่งกันไป
เด็กๆลูกเขาจะปิดห้องเก็บชุด
ได้ค่ะ
30 วิอ่ะ30 วิอ่ะมา
นับถอยหลังเลย
หนึ่ง
30
เฮ้ยต้องช้าๆเราช้า
นี่ก็อยากอยู่ด้วยกัน
หลุมไหนอะ
ลุมด้วย72เจอกันวันนี้
ของเจอกัน
เก็ไม่เป็นไร
เก็บไข่
รองวดหน้านะครับ
เออถูกป่ะ
ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ
เฮ้ย
ขอบคุณทุกคนมากวันนี้ลูกค้าชมมาว่าแบบแฟนคลับมาเยอะ ถ้าจะมีงานต่อก็เพราะพวกหนูนะ
เอ้ย
นี่
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณที่เผื่อแผ่ไปถึงอีก3 คน
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
จองพี่ปัดใช่ไหม
จองพี่ปัด
เอาแล้วอีก3 คนให้โหวตใครดีคะ
พี่ปาด
บ๊ายบาย
เสียงดังมาก
ถ้าเป็นแบบโอป้ารุ่นใหญ่หน่อยนึง
โอ้เราต้องเก็บเงินก่อนเลยครับเนี่ย
โอเป็น
แนะนำว่า
เป็นเทนบอกพี่
อุ้ย
ขี้ฟ้องขี้ฟ้อง
ผมเป็นนึกก่อนว่ามีร้านอะไรบ้าง
ขอบคุณที่หน่อยเราจะมุกละเดี๋ยวมาตัวปิดมา
ยิ่งกว่าเราอีก
เจอกันที่วัดพุ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่มา
เลิฟ
นะครับผมไกลหน่อยเหนื่อยหน่อยก็
ไม่ไกล
ไม่ไกล
งานหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ
มีทุกวันนะ
รักๆเนี่ยอยากอยู่ด้วยกันนานๆหยอกบ้างเล่นบ้างผิดพลาดประการใดขออภัยนะ
ค่ะ โอ้โหจริงจังมาก
งานหนังไปเจอกันนะงานหนัง
ค่ะ
แล้วจะได้เข้าดูบ้านหรือไม่ได้
ได้
ได้
23มาได้
23
ก็บ้านปลอดภัย
22ก็ได้
ไปค่ะ
อุ้ยทำไมเหมือนอย่างดีมากอะแต่แบบนี้
ดีมากก็สายจบแล้วจะไปประมาณนี้
โอ้ย
กลับบ้านปลอดภัยนะครับผมอยากจะแตะขอประทานอภัย
พี่โอมอย่าลงมาตรงนี้นะ
มันตึง
ล้มรับไหมล่ะ รับ
พี่อะไรพี่อะไรนะ
บ๊ายบายค่ะ
ห้ามลืม
ไปได้แล้ว
พี่นิวบ๊ายบายค่ะ
ไปได้แล้ว
พี่นิวบ๊ายบายค่ะ
พระทองซาว
ดอย
ยังโอมนะยังโอม
อย่าลืมอย่าลืมนะ
ครับผม
เอาแบบโจ๊ะๆเลย
รัก
<laughs> เนี่ยจะไม่ได้ไปกับคนนี้อะ
ไปจ้า
ไปได้แล้ว
ห้องจะปิดแล้ว
ไปได้แล้ว
บุ้มหมด
ไล่แล้วก็ไม่ไปนะ พี่นิวบ๊ายบายค่ะ พี่นิวบ๊ายบายค่ะ
เพื่อนกูไวตลอดติดตูด
รีบเหรอ
พอแล้วเออไม่เอา พอ รองเท้าก็จะขาด เอาดิเอามาดิ
พี่ลี